เอาคันนี้ก็เซตอีกคันนะครับเด้อคันนี้เป็นก็เป็นงานงานเกรด A คันนี้เป็นงาน A ลอกลอกสีแล้วครับเด้อ ร่วมเฮ็ดขอบในประตูซักเบาะพรมให้นำนะครับไอ้กรณีงานเกรด A นี่ซักเบาะพรมให้ฟรีบ่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับ คันนี้เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้ายเป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้าย ความเงาความสวยงามก็ประมาณนี้ครับใกล้เคียงรถบ้านอยู่ครับเพราะว่ารถมันลอกสีเนาะถ้ารถลอกสีอย่างไรมันก็งามครับเพราะมันเคลียร์พื้นเก่าออกเบิดเลย นะครับได้ประมาณนี้เลย เงาช่ำตรงปกครับว่ามีการแต่งภาพครับว่ามีเวลามันนางแต่งภาพยังปานนั้นครับ นี่เห็นว่าความเงาความช่ำก็ได้ซ้ำนี้เลย อยากเฮ็ดสีก็ติดต่อมาได้ครับอูอยู่เพชรเกษมเก่าหนึ่งซอยลุงวานออมน้อยสมุทรสาคร ศูนย์เก้าสี่เก้าสามแปดสองหกหนึ่งสามนะครับเด้อ ส่งภาพตำนี้ชัดเด้อครับพวกสีแตกรอยบุบหลอกล่อนพวกแตกไร้งานสิเด้อครับถ่ายส่งมาเลยอย่าเป็นวิดีโอเด้อถ่ายเป็นภาพนิ่ง เพราะว่าเวลาผมย้อนกลับดูภาพนะมันย้อนง่ายนะมันสิตีราคาได้ง่ายกว่ากันอ่าโอเคครับ